สวัสดีจ้า รายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาคม วันนี้จะมีผลกระทบจากพายุงวงสมเสร็จทำให้จะเกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่ของโตเกียว ก่อนที่จะออกไปแรดสดิดสดิ้งก็คิดให้ดีๆกันก่อนเด้อ ตัดมาที่เจนม มันก็ได้นั่งสั่งการพวกลูกกระจอกของมัน และภาพก็ตัดมาที่หน่วยดับเพลิงที่8ไอชินระก็ยังคงคิดที่จะตามหาเบาะแสที่แม่และน้องของมันโดนไฟคลอกตายเมื่อหลายปีก่อน พี่แว่นก็ได้เข้ามาบอกว่าจากการวิเคราะห์ผงประหลาดนั่นทำให้รู้ได้เลยว่ามันเป็นส่วนประกอบที่มาจากขี้เถ้าของไอ้พวกคนไฟลุกตัดมาที่ห้องทำงาน แม่งก็กำลังนั่งทำงานกันอยู่ ข้าคือราชาอาเธอร์โทรมามีอะไรเป้าวะไอ้เว มันก็มีคนแจ้งมาว่ามีหมาติดอยู่บนต้นไม้ว่าให้มาช่วยกันหน่อยมากิก็ได้ส่งชินระกับอาเธอร์ไปอ้าวนี่มันไม่ใช่หมานี่หว่าชินระก็ได้เอาตัวน้องหมาลงมาได้อย่างปลอดภัยไอ้หมาก็ได้เล่าว่า
มีนักดับเพลิงคนหนึ่งที่เป็นฆาตกรฆ่าคนตาย แต่ไอ้สามหน้างูนั่นก็เสือกตัดสินให้มันไม่มีความผิดอีก
รอดแล้วกูอะไอ้เฮียโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยช่วยกูด้วยและมันก็ได้กลายเป็นไอ้ไฟเล่นไอ้แก่แว่นนี่แม่งก่อนเลยจากนั้นพวกหน่วยที่8ก็ได้ออกปฏิบัติการไอชินระไออาเธอร์ข้ารู้นะว่าพวกมึงสองตัวแอบมาเดินเล่นระริกระดีอยู่แถวนี้รีบตามมาซะไม่งั้นข้าจะฆ่าแกมันก็ได้รีบพุ่งตามมาอย่างไวเลยพี่แว่นก็ได้ให้มันล่วงหน้าไปจุดเกิดเหตุก่อนงั้นกูไปละเว้ยตัดมาที่ไอ้ไฟก็กำลังบ่นพึมพำพึมพำอะไรของมันอยู่แม่งก็โดนขาคู่เข้าซี่โครงไปก่อนเลยกลิ้งเป็นกิ้งกือม้วนตัวเลยมึงแม่งก็ได้โดนฟาดปากกิ้งไปพอลุกขึ้นมาก็โดนส้นตีนคู่เข้าเต็มหน้าปากอยู่กิ้งไปอีก3 โลมากิมาพอดีก็ได้ยัดไฟเข้าไปเต็มข้อแต่ว่าก็ทำอะไรมันไม่ได้พวกหน่วยที่8ก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยมันก็ได้ตกใจกันว่าทำไมไอ้ไฟถึงมีจิตสำนึกเป็นของตัวเองได้ไอ้ไฟมันก็ฉลาด
หา ข้ายอมแพ้ข้าน่ะเป็นผู้บริสุทธิ์
สุดเฮียอะไรยิงแม่งเลยไอ้ไฟมันก็ยัดไฟใส่หน้าพี่แว่นและก็ได้ใช้โอกาสวิ่งหนีไปหัวหน้าโอบิก็เลยสั่งให้ชินระที่เป็นคนเดียวที่จะไล่ตามมันทันไปจัดการไอชินระก็ได้พุ่งขึ้นไปกูนึกว่ากูกำลังนั่งดูไอรอนแมนแม่งก็ได้พุ่งไปด้วยความเร็วเต็ม speed ไอ้ไฟลงมากลางเมืองประชาชนต่างพากันแตกตื่นวิ่งหนีหัวซักหัวเซิงเฉดไอชินระตามมาติดๆมาถึงมันก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรแม่งก็ได้ใช้วิชาแมดไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางเข้าไปไอ้ไฟเนี้ยนอนจุกเลยไอ้ไฟก็ได้เล่นท่าของมันฟาดไฟใส่รถกระเด็นเข้าไปใส่ชินระมันก็เตะสะบัดฟาดรถลอยขึ้นไปบนฟ้าและอัดรถพุ่งลงมาเกือบทิ่มหน้าไอ้ไฟไอ้ไฟก็ได้เริ่มหวาดกลัว มึงเป็นตัวเหี้ยอะไรกันแน่วะเนี่ย ตัดมาที่ยอดตึกก็ได้มีพวกหน่วยที่ 5 ของอีเจนมแอบสอดส่องดูเชิงไอชินระอยู่ไอชินระก็กำลังจะซัดไอไฟไอไฟมันก็ได้ขอร้องว่าไหนๆกูจะตายแล้วกูขอฟังบทสวดของซิสเตอร์ก่อนได้ไหมก็เลยยกไม้ยกมือไหว้ชินระมันก็เลยใจอ่อน งั้นรอซิสเตอร์มากดก็ได้ได้ก็เฮียแล้วเล่นแม่งเลยเตะตัดฟับแขนขาดวิบวับไปเลยแกนี่มันชั่วช้าใจดำอำมหิตจริงๆกูฆ่ามึงแน่ฉันได้นั่นเองอีเจนมแม่งก็ได้กระโดดพุ่งเหลาลงมากลางวงเขาเลย อาเจคือหัวหน้าหน่วยที่5อาเจนมฮิบานะเจจะจัดการมันเองอีเจนมก็ได้สั่งให้พวกลูกน้องจับตัวไอ้ไฟไปแต่ว่าไอชินระมันก็ไม่ยอมก็เลยโดนวิชาเนตรชมพูเข้าไปไอชินระถึงกับล้มลงไปอย่างไม่ทราบสาเหตุอีเจนมก็ได้เดินมาเรียกค่ะเจซะเหลือบไปมองซะหน่อย ย่ายมอจับมันซะไอชินระก็โดนพวกเจสามสาวพาวพับเกิลจับตัวไว้แม่งก็ได้ใช้วิชาไอรอนแมนพ่นไฟเหวี่ยงสะบัดซัดหลุดและลุกขึ้นมาได้ข้าจะสั่งสอนพวกแกเองเข้ามาเลยซึ่งในนั้นรถของพวกหน่วยที่ 8 ก็ได้มาถึงพอดีอีเจนมกับโอบิก็ได้มาคุยกันว่าจะขอตัวไอ้ไฟไปทดลองเพราะว่าไอ้ไฟตัวนี้มันมีสตินึกคิดเป็นของตัวเองได้ไอ้ลูกโป่งก็เลยบอกว่ากากชิบหายไอ้พวกอ่อนปวกเปียกมากิก็เลยเดินมาแอบซัดท้องเข้าไป จากนั้นสองหน่วยก็ได้จบการเจรจาและแยกย้ายกลับกันไปซิสเตอร์ไอริสกำลังสวดภาวนาอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่ากูไม่สนใจเรื่องนั้นแต่อย่างใดฮะซิสเตอร์เซ็กซี่มากๆเลยโอ้ยนมซิสเตอร์ก็ได้คิดถึงเรื่องราวในอดีตไอชินระแม่งก็ได้วิ่งผ่านมาพอดีชิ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 นมตัดมาที่การประชุมไอหัวหน้าโอบิเนี่ยมึงฝึกร่างกายหรือจะไปแสดงมายากลวะไอพี่แว่นก็ได้พูดเนื้อหาของการประชุมของมันไปไออาเธอร์ก็หันไปจะไล่ฟันนกและไม่ค่อยมีใครสนใจฟังกันสักเท่าไหร่เดี๋ยวยิงทิ้งแม่งเลยฟังหรือไม่ฟังวะข้าซีเรียสเว้ยซีเรียส มึงไม่กล้าหรอก
ラートム。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนาดกูหลับตากูยังมองเห็นเลือดตัวเองเลยอ้าวไม่เป็นไรนี่หว่ามากิก็เลยบอกว่าพี่แว่นมันเป็นรุ่นที่2ถึงไม่อาจจุดไฟให้ติดได้แต่จะสามารถควบคุมไฟได้อย่างเชี่ยวชาญกาญจนบุรีเลยแหละข้าน่ะจะเป็นคนฆ่ามังกรเองหนักเลยกูจะซ้อมไอ้สองตัวนี้ให้หนักเลยหลังจากนั้นก็ได้มาซ้อมต่อสู้กันชินรามันก็ได้ถามว่าไอ้เจนมนั่นเป็นใครเจนมมันก็คือหัวหน้าหน่วยที่5เป็นนักดับเพลิงรุ่นที่3มันก็ได้วิจัยพวกคนไฟลุกจนมีข้อมูลมากมายพวกเราก็วางแผนที่จะไปบุกหน่วยที่5อยู่เหมือนกันตัดมาที่หน่วยที่5อาเจนมแม่งก็ได้ชำแหละไอ้ไฟงัดซ้ายงัดขวาหน้าตาหื่นกามอำมหิตโรคจิตชิบหายเลยแม่งเป็นบ้าไปแล้วล่ะกูว่า ซิสเตอร์ก็ได้แอบมาสวดอ้อนวอนคนเดียวอย่างน่าสงสัยตัดมาที่ห้องของไอ้สองตัวนี่มันก็กำลังคุยกันและสงสัยว่าซิสเตอร์มันเป็นอะไรของมันวะมากิก็ได้เปิดประตูเข้ามาพอดีถามว่าซิสเตอร์มันหายไปไหนเห็นกันบ้างหรือเปล่าจ๊ะตัดมาที่ฐานทัพของหน่วยที่5ซิสเตอร์ก็ได้มาขอเข้าพบกับหัวหน้าหน่วยที่5อย่างน่าสงสัยมันก็ได้มาคุยสั่งสอนพี่ของมันว่าทำแบบนี้ถูกแล้วล่ะอีเจนมเนี่ยของขึ้นเลยโมโหเผาชุดแม่งเลยโอ้ยเผาอีกกูชอบมันก็ได้จับซิสเตอร์บีบคอและบอกว่าอย่ามาสั่งสอนข้าหน่อยเลยเฮ้ย สงสารเอาเสื้อไปใส่ไปมันก็ได้วางแผนจะใช้ซิสเตอร์ล่อพวกไอหน่วยที่8ออกมากระทืบคารังแต่ทีนี้นั่นเองก็ได้มีระเบิดเกิดขึ้นเป็นไอชินระที่ได้บุกฉายเดี่ยวเข้ามากลางดงศัตรูจากนั้นพี่แว่นและผองเพื่อนก็ได้ตามมาติดๆพี่แว่นแม่งก็สั่งให้ชินระบุกเข้าไปช่วยซิสเตอร์ซะจากนั้นแม่งก็ได้กระโดดเหินหาวยังกระจีจ้าจ่าพนมไอพวกลูกกระจอกก็โดนพี่แว่นสอยร่วงเช็ดเลยอาเธอร์มันก็วิ่งมาฟันชาร์จด้วยท่าหาอะไรของมันก็ไม่รู้จากนั้นไอพี่แว่นก็ได้ไล่กาดยิงยังกับมึงเป็นผู้ก่อการร้ายมึงล่อยิงเขาไม่เลี้ยงเลยแม่งก็ได้กระโดดหมุนตัวยิงและ landing ลงมามึงก็คือจอห์นวิกฉบับการ์ตูนเลยล่ะไออาเธอร์ก็ได้วิ่งตามรอยไฟของไอชินระไปตามไปตามมามีลุงที่ไหนก็ไม่รู้สึกตามมากับเขาด้วยตาแก่แกมาทำอะไรที่นี่มันอันตรายนะกลับบ้านไปไถนาเถอะมึงอะไอตาแก่มันก็ได้เอาไอ้ไฟที่ทดลองและวิจัยอัดยาจนมันหลอนยอมมาเป็นพวกด้วย ตัดมาที่ไอหมากฝรั่งก็ได้แอบมาด้อมด้อมมองมองนกขุนทองร้องฮู้และได้ปล่อยหมากฝรั่งลอยออกไปเอาไปกินซะไอเวนทันทีที่หมากฝรั่งแตกออกแม่งก็ได้เกิดระเบิดรุนแรงแสงสว่างกระจ่างแจ้งมันก็ได้พ่นก๊าซไว้ในหมากฝรั่งที่ไม่มีออกซิเจนเมื่อมันแตกออกมันก็จะเกิดปฏิกิริยาระเบิดเถิดเทิงบัดสีบัดเถลิงสำเริงสำลัดใจ มากิก็ได้เห็นแวบๆว่ามันอยู่แถวๆไหน <laughs> แค่นั้นก็เกินพอ ไอ้หมากฝรั่งตายห่าขาดที่และทันใดนั้นสามสาว Powerpuff Girl ก็ได้ออกมาตัดมาที่อาเธอร์แม่งก็ได้โดนไอ้ไฟชาร์จพลังที่มือและยิงใส่มันก็คือร็อกแมนพ่นไฟได้นี่เอง มันก็ได้พุ่งเข้ามาอัดซ้ำเข้าหน้าไออาเธอร์ก็ได้โดนยิงแสกหน้าและล้มลงไปไออาเธอร์ก็ได้พุ่งเหลาเข้าไปและโดนต่อยอัดคางสวนกลับมาหน้าหงายเลยไอไฟก็กำลังจะชาร์จพลังล็อกแมนและจะยิงปิดฉากไออาเธอร์ก็งงว่าเอ๊ะทำไมกูต้องถือดาบข้างซ้ายวะในเมื่อกูถนัดมือขวานี่หว่ามันก็ได้โยนดาบไปมือขวาโยนปุ๊บอูเซมโบเข้าสิงวิ่งเข้าหาไอไฟปั๊บ
試練一戦。
ตัดมาที่สามสาว Powerpuff Girl โดนมากิซัดล่วงเกี้ยง หนูกลัวแย้วชินระก็ได้ฝ่ามาถึงคฤหาสน์ของอีเจนมเปิดประตูเข้าไปทำไมมันไม่ถีบวะไม่เท่เลยเดินไปเดินมาก็ได้มาเจอสามสาว Powerpuff Girl อีกแล้วไม่ต้องพูดเยอะเอาส้นตีนพิทักษ์โลกไปแดกและยืน act เท่ๆไปหนึ่งซีนตัดมาที่อาเจนมก็คิดที่จะให้ไอริสนั่งมองมันบดขยี้พวกหน้าโง่จากหน่วยที่8พวกนั้นซะอาเจนมก็เคยเป็นซิสเตอร์มาก่อนแต่ว่ามันเลิกเชื่อในพระเจ้าไปละไม่ว่าพวกเราจะทำดีแค่ไหนสุดท้ายพระเจ้าก็ทอดทิ้งลงไปพวกซิสเตอร์คนอื่นๆก็โดนไฟครอบงำกลายเป็นไอ้ไฟตายห่ากันหมดอยู่ดีข้าจะเผาให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงเลยปล่อยน้องนมเดี๋ยวนี้นะฮีโร่อะมาลูโว้ยไอชินระก็กำลังจะผลีผลามบุกเข้าไปใส่เจนมแต่ก็โดนวิชาพลังเนตรชมพูของมันเข้าไปนอนอุบเป็นไก่ฟักไข่เลยมึงแก ส้นตีนประทับหัวเจนมมันก็แค่ใช้ลมร้อนห่อตัวไอชินละเอาไว้เพราะมันจะทำให้หลอดเลือดขยายตัวความดันลดลงต่ำและเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองก็จะไม่เพียงพอจึงทำให้มันนอนเต้วแมวอยู่แบบนี้ไงล่ะ แต่ไอชินระก็ไม่ยอมแพ้เส้นทางของคนที่จะกลายเป็นฮีโร่จึงทำให้มันนั้นลุกขึ้นมาได้อาเจนมก็สนุกสนานของมันไป
อย่ามาหาว่าเจ๊รังแกเด็กนะไอ้หนู
ไอชินระก็ได้สตาร์ทพลังไฟที่ส้นตีนของมัน
ふざけるんじゃないよ！
โอ้ยเจ็บโว้ยเจ็บโว้ยเจ็บโว้ย
กลีบดอกซากุระก็ล่วงโรยลงมาอย่างสวยงามแต่ว่ากลีบที่สวยงามเหล่านั้นเปรียบเสมือนหยดแมกมาที่ล่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าอีเจนมกำลังจะกลายเป็นบ้าหลงไหลในพลังที่ได้มาไอริสก็เลยพูดว่า
จำไม่ได้เหรอเราก็เคยสวดมนต์ภาวนาด้วยกันนะ
และภาพ flashback ย้อนกลับไปที่โบสถ์พวกเจเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกแม่ชีเก็บมาเลี้ยงและอุทิศตนถวายกายให้กับพระเจ้าอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าก็ได้ทอดทิ้งเหล่าไฟก็ได้ลุกขึ้นจนมอดไหม้ซิสเตอร์คนอื่นๆตายห่ากันเฉียดเหลือแค่ไอริสกับเจนมเจนมมันก็เลยคิดว่าพระเจ้ามันไม่เคยมองมาที่เราหรอกและที่มันรอดมาได้นั้นมันก็อยากที่จะแข็งแกร่งขึ้นและทำทุกทางให้มันมีอำนาจพูดง่ายๆก็คือมึงเป็นบ้าไปแล้วนั่นเองไอชินระก็ได้ยืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งข้าพอจะเข้าใจเจ้าแล้ว
ไม่ต้องมาสึกเข้าใจกูหรอกเอานี่ไปแดกซะ
ไอชินระมันก็บ้าบอพอกันอยู่ดีๆมันก็ฮึดยืนขึ้นมาข้าจะดึงสติของเจ้ากลับมาเองเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ซะแม่งก็ได้ใช้ส้นตีนไฟของมันพุ่งเหลาผลีผลามมุ่งหน้าตรงเข้าไปและซัดหน้าอีเจนมเข้าไปเน้นๆหน้าโยกนมสั่นกันเลยทีเดียวจนมันต้องย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตว่าตอนนั้นมันก็ได้ใช้เปลวไฟในการทำให้ผู้คนมีความสุขแม่ชีก็ได้เดินมาบ่นว่าเล่นไฟไม่รู้เรื่องรู้ราวเดี๋ยวไฟไหม้โบสถ์ขึ้นมาจะทำยังไงฮะไอริสกับอีเจนมก็ดูเหมือนมันจะมีอดีตที่มีสายสัมพันธ์ผูกพันกันแต่แล้วความสุขก็อยู่ได้ไม่นานอาเจนมเนี้ยฝืนยิ้มทั้งน้ำตาจากนั้นมันก็ได้ย้อนคิดไปว่าถ้าเปลวไฟคือปีศาจแล้วพระเจ้าจะมอบพลังของปีศาจมาให้เราทำไมเราจะกลายเป็นปีศาจให้ดูหลังจากนั้นมันก็ได้เริ่มค้นคว้าทดลองวิจัยเกี่ยวกับไอ้คนไฟลุกและก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเจอไอริสที่คอยดูแลมันอยู่อาเจนมที่ไม่เหลือใครก็เลยคิดว่าไฟของมันนี่แหละที่ยังคอยอยู่กับมันเรื่อยมาไอชินระก็ได้บอกอย่างเท่ๆไปว่าฮ่าฮ่าฮ่าข้านี่แหละฮีโร่มองขึ้นไปบนฟ้าและเอ่ยขานนามของข้าข้าก็จะมาช่วยเจ้าในทันใดฮาเจนมเนี่ยเขินหน้าแดงเลยดวงตาก็เปลี่ยนเป็นรูปหัวใจด้วยไอริสกับเจนมก็ได้มาปรับความเข้าใจกันไอริสอยากเห็นดอกไม้ที่สวยงามอีกครั้งอาเจนมก็จัดให้เป็นไงแล้วสวยงาม3 4 5จุดๆกันไปเลยใช่ไหมล่ะตัดมาที่สภาพฐานของหน่วยที่5พังยับเลยถ้าเป็นงี้พวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงมันต้องเล่นพวกเราแน่เลยงั้นเอางี้แม่แบบว่าเรามานัดดินเนอร์กันและก็มาซ้อมเล่นละครฉากบุกโจมตีกันอะไรเงี้ยตัดมาที่หัวหน้าโอบิเมื่อรู้ว่าพวกตัวเองถูกจับตัวไปแม่งก็ได้สวมชุดพร้อมลุยจัดเตรียมเซตอาวุธเป็นที่เรียบร้อยและวอหาพี่แว่นพี่แว่นข้าพร้อมแล้วเตรียมรถหุ้มเกราะของเรา จบแล้วงั้นละและตอนที่ 6 ก็ได้จบลงไปอย่างสวยงามครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยสวัสดีครับบ๊ายบายไอ้เวน
の火が消えるその日まで歩いてゆけ。